ค่ะ
เหตุเกิดที่สุราษฎร์ธานีเราเมื่อไรแต่เดียวสดๆร้อนๆเลยเมื่อหัวเช้าที่ผ่านมานี้ภาพที่เราเห็นอยู่นี่นะครับเกิดขึ้นมาเวลา 7:11 น.ที่ผ่านมานี้เองก็เกิดขึ้นที่ไชยาแล้วนะครับเป็นรถกระบะชนต้นไม้ตรงกลางนน ที่บริเวณป่าเวเหมือนกันมูซี่ป่าเวแล้วน้องยอมแกที่รถทัวร์แต่คืนนะครับ
ค่ะ อืม
ก็มีคนติดอยู่ในรถนะครับนะซึ่งว่าติดกันอยู่หลายคนหนู ทั้งหมด7คนนะครับอันนี้ก็ต้องโอ้โห
แต่ดูสภาพรถก็คือ
นะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันนำเครื่องตัดทางนะครับนำออกมานะเป็นรถกระบะโตโยต้าทะเบียนกรุงเทพนะครับเมื่อที่เห็นในภาพนะก็มีผู้เสียชีวิตนะครับ4ราย
อืม ค่ะ
4 รายเลยนะครับตอนเช้าเมื่อเดียวนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เป็นเด็กชายจำนวน2รายเด็กหญิงนะครับเด็กหญิงอีกจำนวน2เด็กต่างเพศเลยครับเด็กเสียชีวิต4รายนะครับส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้ใหญ่3รายนำส่งโรงพยาบาลไชยานะครับและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาเท่ากับเหตุนี้เสียชีวิตมาอีก7รายไหม2 4 6รายนะ6รายแล้วนะโอ้โหก็เมื่อคืน7เมื่อคืน5ใช่ไหม
อืม เมื่อคืนห้า
นี่เมื่อเช้าเมื่อไรแต่เดียวคันนี้7นะครับ ผู้เห็นเหตุการณ์ระเบิดรถยนต์คันดังกล่าวมาด้วยความเร็วนะครับก่อนจะส่ายไปส่ายมาแล้วก็เสียหลักอักลบรถตู้นักเรียนแล้วก็พุ่งชนต้นไม้ดังกล่าวนะครับทั้งหมดเดินทางจากชุมพรมุ่งหน้าจังหวัดตรังเลยจ้ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าเหตุครั้งนี้นะครับน่าเป็นเหตุอ้างจากรถทัวร์มาแร้แต่คืนเนี่ยเพียงเซโลนี่น้องยอม
อืมอืม
แต่คืนเสียชีวิต5รายรถทัวร์ใช่ไหม
ค่ะ
ในรถยนต์คันนี้นะครับก็แสดงความเสียใจด้วย6รายครับที่เสียชีวิตเมื่อแร้แต่เดียว
ค่ะ
เลยนะครับของสุราษฎร์ธานีครับ
โอ้แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะนี่แหละค่ะพอช่วงเทศกาลก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุพันนี้นะพี่บอกเกลียงเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็มากันเป็นคณะเป็นครอบครัวไปเที่ยวกันนั่นแหละอืม
ครับ ครับ อันนี้จากชุมพรนะครับนะ
ค่ะ